ครับวันนี้นะครับจะมาฝากมันจะมาฝากบอกว่าฝากอุดหนุน ปลาร้านะครับลุงป้าปลาร้าโนนะครับนี่มีสองรสชาตินะครับอันนี้ใส่ส้มตำเนี่ยอันนี้ใส่แกง แต่ก็อร่อยทั้งคู่อยู่ดีนะครับแล้วแต่คนจะชอบนะครับเพราะว่าก็ต้องไปลองเองนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ขอให้สนับสนุนลุงป้าปลาร้าโนนะครับขอบคุณครับ ข้าวกล่องมื้อที่สอง
ทำหัวยองกันเลยวันเนี้ย
ลอง
ยองเหรอ เอาไหม
ไปกล่องมื้อที่สอง
<laughs>
กระเป๋า
ใส่กระเป๋า
เพื่อนยังงงเลยเอามาได้ไงน้ำมัน เพื่อนเอามามันล้นมันมันแบบมันแบบพลากออกมา
เหรอ ของแม่แม่ มันเป็นข้าวเรานิ่มไงข้าวเราหุงเองมันนิ่ม
ก็เลยบอกเพื่อนว่าไม่รู้ใส่กล่องมา
ร้อย
ไอ้ข้าว
ครับผม มีกล้วยด้วย
ถ้าไม่ใส่เสื้อแขนยาวนี่ไม่ได้เลย
อืมหนาว
อย่าจิ๊บเลย
หนาวเลยตั้งใจเรียนครับอ๋อจะไปส่งลูกพี่ จะไปส่งลูกพี่ ลูกพี่ไปเรียน เดี๋ยวกางเกงลูกพี่เปื้อน เออเออโอ้ยขาดใช่เนาะ <laughs> ไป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 จะปล่อยให้เล่นเนี่ยไปเอาเอากระโดด อืมอ่ะอยากเล่นไปไปไปละ โอ้อาหารหมดเดี๋ยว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  เดี๋ยวไปเอามาให้ก่อน ไปย่างย่าง ย่างย่าง เออเอาผู้ใดมาบาทเนี่ยเอา ผู้ใดมาเอาอันนี้ก็ได้ผู้น่ะดองแดงดองแดงอยู่เอาเอา ดองแดงดองแดง เอาเอาดองแดงดองแดง ดองแดงดองแดง เอาแล้ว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 อ้าว ฮะเจอไอ้ดำ เออเจอไอ้ดำเออไปเลยนะเออ ไปเลยอันนี้บ้านเขา อาหารหมดเอาวิ่ง อาหารเขาหมดอาหารเขาหมด หยุดหยุด ประตูไม่สนิทหยุดไปเร็วๆรอเดี๋ยวอาหารให้ มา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 อย่าเข้าไปไอ้ดำ เข้ามาดำออกมา ออกมา โกโก้ออกมา โกโก้ ไปไปไป ไปไปมามามา เดี๋ยวโกโก้มาก่อน เฮ้ยล รู้แล้วรู้แล้ว มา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  อืม อ่ะไปเอาเอา โกโก้เข้าบ้าน โกโก้มันเข้าบ้านออกไม่ได้ เออ ฮะ มีพลังแล้ววิ่งไป อือหือไหนโกโก้อยู่ไหนโกโก้อยู่ในบ้าน โกโก้แอบเข้าบ้าน เออ โกโก้แอบเข้าบ้าน เอ้ยตัวเล็กแอบเข้าบ้านเดี๋ยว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 ไปพาออกมาก่อน เออเดี๋ยวพาออกมาเดี๋ยวพาออกมาเดี๋ยวพาออกมาหยุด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 อย่าเอาหัวเชือกเข้าไปหยุดหยุด หยุดหยุดออกมา ออกมาเลย ไอ้อ้วนดู ลักกี้ เออออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไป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  วิ่ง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  วิ่ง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  เอาวิ่งวิ่ง วิ่ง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 ออกกำลังกาย วิ่ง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  วิ่งไปไหน เฮ้ยเอา วิ่งวิ่ง เอา อากาศสดชื่นตอนเช้าทุกคน เอาฉี่ วิ่งฉี่เอาโกโก้ โกโก้ เป๊ เออไก่ในตู้เย็นค่อยก็มีเด้อ ค่อยฟีดไว้อยู่ โอ้โหวิ่งละ วิ่งละวิ่ง เทอาหารให้แล้วอ่ะ เอ้า อืม ไอ้โกโก้น้อยโกโก้น้อยไอ้อ้วนมาแล้ววิ่ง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 อ้วน วิ่ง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  ฮึ วิ่งไปไหน อ้าวนี่มาเกาะแข้งเกาะขาอยู่นี่ เอาวิ่งมาวิ่ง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  วิ่ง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  มันเหนื่อยแล้วนะ มันเหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยแล้ว หืมเอาเขาไปเรียนแล้ว เขาไปเรียนแล้ว ว้าว้าว้า เธอสร้างใส่พร้อมบ่นี่ งงแงงงงแงงอยู่ ฮะ พ่น อ่าน ไปแล้วโห น่ะได้ยินเสียงเอิญไปละ น่ะไป บรรยากาศยามเช้าอ้าว ไปแล้วลูกพี่ไปเรียนแล้ว เรียบร้อย วิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งแล้ววิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งไม่ได้นี่กล้องวิ่งวิ่ง วิ่ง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  วิ่ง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  ไอ้โกโก้ ไอ้โกโก้ เออ อันนี้ลิ้นเถอะเด้อเอ้า พูดนะ แล้วเราก็ละกายเถอะเด้อ อันนี้ก็เกาะแขนเกาะขานี่แล้วนี่นะ
จะไปอาบน้ำเมื่อเลยเนี่ย
นั่นนะอันนี้ก็เกาะแข้งเกาะขาอยู่นี่ เกาะแข้งเกาะขาอยู่นี่ฮะ
นู่นเขาเล่นกับ
นี่
ป้า
นี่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  ฮะ โกโก้
เอาเอาไปหาโกโก้
โกโก้เออเออกระโดดใส่ เออ มันจะกระโดดต่ำค่อยมาได้เหรอ เออ
จะอาบน้ำให้ที่นี่แล้วจะไปอาบที่ร้าน
อยากกินไก่แล้วมันบอก
เมื่อนั้นก็อาบเพิ่มมันอาบมีคักดอกเขาอาบ
อยาก ฮะอยากกินไก่ อืม
มันมันมีคักมัน พอรูปลาบรูปลาบคือเดี๋ยวกับลงอาบเพิ่นนะนะ ถ้ามันสี อ่ามีที่น้ำกินแล้ว
อืม มีนะแล้วค่อย ค่อยเปิดหยดไว้ให้ตลอดเพราะน้ำมันจะได้ใส ตรงเนี้ย เปิดหยดไว้ให้ก็จะกินตรงนี้แหละทุกคน ส่วนหญ้าค่อยมาได้ออกแล้วกัน <laughs> หญ้าเครือ เนี่ยจะเปิดหยดไว้อย่างนี้แหละหยดไว้ให้เขา มันจะได้แบบ น้ำจะล้นออกจะใส นี่น้ำน้ำกินเขาอยู่ตรงนี้ ผักหวานก็เหลือรอดต้นเดียวอยู่ข้างในเนี่ย ผักหวาน เออเพราะว่าที่เหลือมันกัดกินหมดแล้วเขาถมหมดแล้ว อืม เออไปแล้วโห อันน่ะเอาเอาเอานี่ไงเอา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  เอาเอา เอาเอา เอาหนาวหนาว หนาว เล่นกับหมาตอนเช้าทุกคน เล่นกับหมาตอนเช้าเล่นกับหมาตอนเช้าเล่นกับหมาตอนเช้าอันน่ะอันน่ะอันน่ะ เออกระโดดใส่เองเนาะ <laughs> มันหายแล้วไม่ใช่ดินนะโมเออ เออ อันน่ะ อันนี้ก็ไต่แล้วเกิน เป็นไง วิ่งออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกาย ไฟไหม้มอบ่ ทำอะไร พัฒนาพื้นที่
โอ้โห ดกมากอุ้ยหอมความงามเดี๋ยวจะ
คุณนะ อันนี้สวนหญ้าให้เขาวิ่งเล่นทุกคน
ไม่เอาไว้ทำพันธุ์เอาไว้ทำพันธุ์เนาะ มันออกลูกใหม่แล้ว โอ้จริง
แต่ถ้าฝนหายก็ต้องได้หญ้าแหละ ให้ฝนมันออกไปก่อน แล้วนั้นน่าจะหมดฝนแล้วมั้ง โอเคเช้าเช้าบรรยากาศตอนเช้า เด็กๆไปโรงเรียนแล้ว อะ เอาเอา วิ่งแล้ว อืม บรรยากาศตอนเช้ากลับมาสองตัว <laughs> บรรยากาศตอนเช้ากลับมาสองตัว เนี่ย อ่า อากับหลานวิ่งเล่น ออกกำลังกายตอนเช้าเสียงนก ลมพัด เสียงนกลมพัดโชยโชยทุกคน บรรยากาศหน้าหนาว